มา
สวัสดีคร
วันันี้พบกับจ่าเข้มรถซิ่งที่สาขาปราจีนบุ
บ รถซิ่งนะครับ ปราจีนบุรีวันนี้อยู่ที่สาขาปราจีนบุรีนะฮะก็นะฮะวันนี้มีโอกาสมาเยือนก็รีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น
รี
Mirage นะครับปี สองพันสิบเก้า GLX ด้วย
ใหม่ล่าสุด
นะฮะเครื่อง
น้องๆป้ายแดงออกศูนย์
เครื่องพันสองนะครับรถปีเดียว
เป็นอีโคคาร์ราคาประหยัด
ครับผม
ประหยัดน้ำมันราคาถูก service ถูกค่าใช้จ่ายต่ำดูแลง่าย
สบาย สบายสบาย
ครับผม
ได้ทุกอย่างนะคันนี้คันนี้ก็นะฮะเครื่องความประหยัดน้ำมันให้เขาเลยคันนี้นะครับเพราะว่า
ใช่เล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมัน
เครื่องสามสูบนะฮะแต่ถามว่าเรื่องความเร็วเป็นยังไงก็ระดับกลางๆแล้วกันเนาะไม่ได้เร็วมาก
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยปกติ
อ่านะครับคันนี้
ร้อยยี่ร้อยสี่ได้
สำหรับคนใช้ในเมืองนะครับนะ
ครับผม
ต้องการพื้นที่แคบๆนะ
บางทีขับไปเบรกไปกินน้ำมัน
อ่า
คันนี้ตอบโจทย์มี eco mode
กินน้ำมันเหมือนกันครับ
เออแต่มันเครื่องเล็กกว่าไงก็ต้องประหยัดกว่าเครื่องใหญ่อ่ะ
<laughs> นะ รถรถไหนไม่กินน้ำมันเดี๋ยวแจ้งราคาก่อนโอ้ยเอาอะไรหรอนะ
เออ
วันนี้นะครับ
Mitsubishi Mirage เปิดราคาเพียงแค่สามแสน
ห้าหมื่นบาทนะครับวันนี้ไม่ขายอีกแล้วนะฮะเปิดโปรโมชั่นลดราคาไปเลย
ครับผม
หนึ่งหมื่น บาทนะครับเหลือเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่น
สี่หมื่นบาท
บาทโอ้โหนะฮะพอไหม
ยังไม่พอ
นะฮะวันนี้ซื้อรถยนต์แถม
มอเตอร์ไซค์
อีกหนึ่งคันนะฮะ
คัน
เพียงแค่เอาจักรยานเก่ามาแลกนะเราจะนำไปมอบให้กับน้องๆ
เก่าๆมาแลก น้องๆ
ที่ขาดแคลนนะครับหรือว่าไม่มีใช้งานนะครับตามโรงเรียนที่นะครับนะที่ไม่ค่อยมีแล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้าไม่เอามอเตอร์ไซค์นะครับ
รับเป็นส่วนลดทันทีหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทโอ้โห
แล้วก็โปรโมชั่นช่วยผ่อนอีก
หกงวดนะครับ
งวดละ
สามพัน บาทนะครับ
รวมไปทั้งหมดหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับผม
แต่ถ้าคุณเป็นคนใจร้อนไม่อยากได้อะไรเลยรับเป็นส่วนลดชุดใหญ่ไฟวัดทันที
สี่หมื่นแปดพันบาทโอ้โห
แปดพันบาทครับผม จาก สามแสนห้าหมื่น ลดไป สี่หมื่นแปดพัน เหลือเพียงแค่
สามแสนสองพัน
สองพันบาท
โอ้โหเดี๋ยวนะ ใครจะมาลดอะไรขนาดนี้
แล้วได้ปีสิบเก้า
เออ
ไม่ยอมแมวไม่อัพราคาแน่นอนแค่ราคาเดิมโปรโมชั่นก็หายไปแล้วเกือบ
เออ
ห้าหมื่น โอ้สุดยอดอ่ะรีวิวเลยป่ะ
ถึงใช่สี่หมื่นแล้วสามหมื่นสี่สามหมื่นแปดเนาะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสามหมื่นแปดเอาใหม่ถ้าเราลดไปสามหมื่นแปดจาก
สามหมื่นห้า
สามแสนห้าหมื่น เหลือเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน อ่ะคุยให้รู้เรื่องนะ
เออใช่ ใช่
หลอนแดกเลยทีนี้
รถรถตะเลือดรถเลย
โอ้ ไม่
หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
แล้วก็อีกหนึ่งหมื่น
เป็นสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
เออ ลดสามหมื่นแปดนะ
รถทะลุทลายเลยสี่หมื่นแปด
ถ้าเกิดว่าคันนี้ขายสามหนึ่งได้ลดไปสิบเก้าโอเครู้เรื่องครับผม
สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันนะครับเนี่ย
ไฟหน้าใสไม่ต้องขัดแล้ว
รถ อ่า
มาใหม่ขนาดนี้
ปีสิบเก้าโอ้เอาอะไรมากนะครับ
โอ้แล้วก็นี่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  ได้
ไฟตัดหมอกไม่มี
เฮ้ยแต่มี daylight เห็นเห็น daylight ไหมนี่ไงโคตรเนียน
ไหน โอ้โห
แล้วก็เป็นโครเมียมยาวเลย
เวลาสตาร์มันจะติดตลอดนะครับนะตัวนี้ดีไลท์นะครับแม็กโอ้โห
ปึ้มอ่า ที อี สามเจ็ด
ขอบสิบห้าแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ
ครับผม ใส่ให้ใหม่เลย
นะคันนี้ยางปียี่สิบเก้านะครับนะยางใหม่นะสิบเก้านะนะดูราคาก่อนครับโกหกนี่นะฮะสามห้านะพี่นะ
โอ้โห ลดทันทีสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดเอาไปเลย
อ่าเหลือสามหนึ่งสองครับผม
ครับผมนะ
ไฟเลี้ยวในตัวนะไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง
ผ่อนอยู่ประมาณไม่ถึงหกพันอ่ะคันนี้นะ
คันนี้เอา
เอาลืม
เอาอะไรลืม
ลืมลืม
ไปขึ้นไปนั่ง
ลืม
คันนี้ก็ได้พวงมาลัย multifunction ครับผมบลูทูธ
จอ
กล้องถอยมองหลัง
บลูทูธเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้เบรกมืออยู่ครบแอร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้า นี่ไฟฟ้าด้วย
เออ
นะฮะ
สตาร์ทธรรมดาหมุนมือ
ไหนอ่ะ
คันนี้แอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับผมนะ
อ๋อ แอร์แบ็กได้สองลูก
แล้วดิสติกเกอร์อยู่ครบนี่สติกเกอร์ประตูประตูไม่มีรอยแกะเออเออรอย
นะ
mark รอย mark อยู่ครบนี่
อ่า ได้เบาะเดิมด้วยเนี่ย
ได้เบาะเดิมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่
เอาแพ้กันแล้วชีวิต
นี่ขอบข้างประตูนะผมรอยเม็ดอาร์คโอ้โหแน่นแน่นรถออกศูนย์ไปสิบเก้ามันแน่นอย่างนี้แหละ
โคตรแน่นเลยนะดูเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะฮะใครอยากหารถเดิมๆมาทางนี้เลยนะครับจ่าเข้มนี่จัดให้ทุกคันนะครับ
โอ้คันนี้ได้สปอยเลอร์หลังด้วยนะผมนะ
ไหน
นี่นี่สปอยเลอร์หลังติดติดจากศูนย์
อ๋ออันนี้เหรอ เดี๋ยวนี่หอกมองข้างล่างข้างบนโอ
เอาเฉยเลย เบอร์เบ้อร์เบอร์เบอร์
ย นะเบอร์เบอร์
อ๋อเปิดตูดนะผมอันนี้ก็เก็บของได้ประมาณหนึ่งอยากเก็บเยอะกว่านี้ก็พับได้นะผมนี่น็อตหลังประตูอยู่ครบ
จ่าจ่าเข้มไม่ต้องพูดไม่ไม่ค่อยคุยเรื่องของนะจ่าเข้มจะคุยเรื่องนงเรื่องน็อตตำหนินะครับให้รู้ว่ารถรถเราเป็นยังไง
ตำหนิ ใช่แล้วก็ชงโชค
แล้วอันนี้โช้คจากโรงงานนะครับผม
ใช่ครับผม โชคจากโรงงานนะ
เปิดปุ๊บมันขึ้นเองเลย
โอ้ได้เปิดกว้างมากนะอันนี้สูงมากเลย
นะ โอ้เกือบร้อยแปดสิบบ้างผมว่านะได้อยู่นะครับ
ได้อยู่ครับผม
ก็นะดูเป็นอาร์คนี่นี่นี่นะครับชอบชอบคุยเม็ดอาร์คเหลือเกินนะครับนี่อาร์คอาร์คครบอาร์คครบนี่นะครับผมนะคันนี้ก็เดิมอีกแล้วหนึ่งคันนะครับห้าประตู
นี่คือตะเข็บข้าง ห้าประตู แฮชแบ็ก
แคบเอ้แคบแคบนี่สบายเลย
ถอยได้นะตามตอกซอกซอย
อ่า นะครับ แคบแคบนี่สบายเลยนะ
โหแล้วยางมิชลินด้วยเนี่ยยางศูนย์ยางห้าง
ใช่ ใช่เหรอโอ้โหตะเกียบ
นี่มัน ยางหลังอ่ะใช่
ตะเกียบโคตรสวยเลย
สวย
มาโอเคไปเลยข้างหน้าเลยวันนี้ ทางซ้ายนี่เบาะ เบอร์สวยหมดครับกิ๊บๆนะฮะ
ไม่มีสภาพนะเบาะฉีกเบาะขาดเบาะขึ้นราไม่มี
ไม่มี
สภาพดีตั้งแต่มือหนึ่งนะผมคันนี้ ล้างล้างขายอย่างเดียวนะ
ล้างขาอย่างเดียว
อันนี้จอดอยู่ริมถนนก็จะฝุ่นเยอะหน่อยปกติล้างให้ได้ไม่ใช่ปัญหา
นะฮะ
อ่ะล่วงเองง่วงแล้ว
โอเค นะครับโอ้โห
โอ้เครื่องยนต์สามสูบพันสองร้อยซีซีครับผมนะมี เอ บี เอส เออ อ่าดูดูตำหนิ
จ่าชอบน็อตมากเลยเดิมคลิป
ไม่มี ฉนวนอยู่ครบ
ตะเข็บเดิมคลิปนะฮะนะเม็ดอาร์คอันเก่านะครับมกติ๊กเกอร์นะครับนะฝั่งนี้ก็เดิมฝั่งนี้ก็เดิมนะครับนี่เดิม
นี่รอยรอยมงรอยมาร์คฟ้านี่
ไม่มีอะไรเลยนะฮะทุกอย่างไม่มีการขยับไม่มีการแกะไม่มีการงัดนะฮะเครื่องสามสูบใช่ไหมอันนี้
เออ แบตเตอรี่ใสๆใช่ครับผม
ของโรงงานปีสิบเก้านะอะไรมากนะครับ
เออ
เดิมทุกอย่างนะครับประกันศูนย์ยังอยู่เลยคันนี้นะฮะก็นะครับคันนี้ สามแสนห้าหมื่นบาทวันนี้ไม่ขายลดไปเลยหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมมีโปรโมชั่น
ยังไม่พอ
ช่วยผ่อนอีกงวดละ สามพัน บาทหกงวดนะครับรวมเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับรวมไปแล้วกว่า
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
สองหมื่นแปดพัน นะครับยังไม่พอเรามีโปรโมชั่น ซื้อรถยนต์แถม
มอเตอร์ไซค์ฟรี
อีกหนึ่งคันนะเอาไปเลยนะครับถ้าไม่เอามอเตอร์ไซค์ก็รับส่วนลดอีกหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาท
บาทรวมเป็นส่วนลดทั้งหมด
สหมื่นแปดพันบาท
มหมื่นแปดพันบาทโอ้โห
จะเหลือเพียงแค่ราคาสามแสนหนึ่งพัน
สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะถูกแล้วครับเมื่อกี้ไปสามแสนสองพันเนี่ยจ่าเข้มตายเลยซวยเลยนะฮะลดราคาผิดนะครับ
เออ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ครับผมโอเค แล้วก็ได้แม็กใหม่ยางใหม่ฟรี
พี่ไม่เอาแม็กใหม่ยังใหม่ลดอีกหนึ่งหมื่นบาทโอ้โห
บาท โอ้โหค่าจัดไฟแนนซ์ภาษีพรบฟรีจัดส่งรถถึง
ให้ฟรี ให้บ้าน
จัดไฟแนนซ์ถึง
บ้าน
เออ
ส่งรถให้ฟรีทั่วไทยเลยเอาโอเคนะ
ทั่วไทย โอเคครับผม
คือทุกอย่าง
ครับผม
ฟรีหมดออกรถแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ
เก้าสิบเก้าโอนจองเพียง
หนึ่งพันบาท
เงินดาวก็คือ
เงินจอง
เงินจองก็คือ
เงินดาว
เบอร์จ่าเข้มครับผม
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ดนะครับ
เออบันทึกเบอร์โทรนะผมก็คือไลน์จ่าเข้มรถซิ่ง
ขึ้น ขึ้นไลน์เลยแล้วก็ add
หรือว่าช่องทาง YouTube
ได้
จ่าเข้มรถซิ่งภาษาไทย
รถซิ่งนะครับ นะแล้วพิมพ์ไปรถมือสอง เอ ที ซี Motor ปราจีนบุรีเปลี่ยนชื่อใหม่
ช่องเดียวกัน
ช่องเดียวกันนะครับก็ฝากเข้าไป
โอเค
subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับผมใครจะเอาวันนี้โอนจองแค่
หนึ่งพันบาท
เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะครับวันนี้จ่าเข้มไปแล้ว
แล้ว ลาไปก่อน
จะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้
สวีดัส
สวัสดีครับ เฮ้ยเฮียเมื่อย